มาเดินเที่ยวเล่นเอาบรรยากาศ feel ป่าในเมือง กับตอนเย็นๆใกล้พระอาทิตย์ตก
วิวโคตรจะดี
กับที่นี่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลน ไม่ได้มีดีแค่เดินศึกษาธรรมชาติอย่างเดียว ที่นี่เขามีมุมสวยๆ ปังๆ อย่างสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในเมืองไทยอีกด้วย ตามพวกเราจรจัดมาได้เลยค่ะโชคดีมากวันนี้ที่เรามาอากาศเย็นสบาย
ค่ะ
ภาพวิดีโอที่เราได้มาวันนี้เนี่ยพระอาทิตย์ตกไปแล้วก็จะเห็นท้องฟ้าสีส้มๆแบบนี้เลย
ฟินเวอร์
ที่นี่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นผืนป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ผืนสุดท้ายของชลบุรีแล้วนะคะ มีเนื้อที่กว่า สามร้อย ไร่ ส่วนสะพานไม้ที่ยาวเนี่ยยาวมากกว่า สองพันสามร้อย เมตรเลย ตลอดเส้นทางที่เราเดินบนสะพานเราก็จะได้เห็นความหลากหลายทางระบบนิเวศของป่าชายเลน ไม่ว่าจะเป็นปลาตีน ปูแสมและนกอีกมากมาย ส่วนพันไม้เนี่ยก็จะมีทั้งโปรงขาวโปรงแดงโกงกางใบใหญ่โกงกางใบเล็กแสมดำแสมขาว และเนื่องจากเวลาที่เราสองคนไปเนี่ยเป็นตอนเย็นแล้ว ก็เลยได้เห็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตที่กำลังดำเนินชีวิต นั่นก็คือค้างคาวแม่ไก่ที่กำลังออกหากิน ไปกันเป็นฝูงเกาะกลุ่มบินกันไป เป็นภาพที่สวยงามมาก ป่าในเมืองวิวสวยๆแบบนี้ไม่มาไม่ได้แล้ว